น่ากลัวราวกับภาพยนตร์ระทึกขวัญ ต้องบอกว่าจากนักท่องเที่ยวสู่ผู้ประสบภัย เมื่อเวลา สิบนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของสหรัฐ จู่ๆเกิดเหตุการณ์น้ำพุร้อนปะทุครั้งใหญ่ในอุทยานแห่งชาติ YellowStone พ่นกลุ่มควันดำน้ำเดือด เศษหินและโคลนตมออกมาเป็นจำนวนมาก ผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้เผยแพร่คลิปวิดีโอบันทึกเหตุการณ์ ทันทีที่น้ำพุร้อนปะทุ นักท่องเที่ยวหลายสิบชีวิตวิ่งหนีเอาชีวิตรอด พร้อมทั้งส่งเสียงหวีดร้องด้วยความหวาดกลัว แต่มีนักท่องเที่ยวบางส่วนยืนพินิจดูสถานการณ์จากไกลๆ แล้วก็มีบางส่วนที่ยังยืนมองเหตุการณ์ในระยะประชิด เบื้องต้นสำนักงานธรณีวิทยาแห่งสหรัฐ ได้เข้าตรวจสอบพื้นที่แล้วทำการปิดพื้นที่โดยรอบ เพื่อความปลอดภัย ทางด้านอุทยานแห่งชาติ YellowStone ที่ใหญ่ที่สุดของสหรัฐออกมาชี้แจงว่ายังไม่พบผู้ใดได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต ทางอุทยานแห่งชาติ YellowStone พร้อมที่จะร่วมมือกับสำนักงานธรณีวิทยาแห่งสหรัฐ เพื่อสืบหาสาเหตุการปะทุในครั้งนี้ และจะแถลงอย่างเป็นทางการ อุทยานแห่งชาติ YellowStone เคยเกิดเหตุการณ์ในลักษณะนี้มาก่อนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า และปี สองพันเก้า จนกระทั่งมีการตั้งคำถามว่าภูเขาไฟจะปะทุเร็วๆนี้หรือไม่ จากการสำรวจของ นาซา เคยให้ข้อมูลไว้ว่า อุทยานแห่งชาติ YellowStone คือแอ่งภูเขาไฟขนาดยักษ์ครอบคลุมพื้นที่กว่า เก้าพัน ตารางกิโลเมตร ซึ่งถ้าหากว่ามันระเบิดขึ้นมาแล้วก็ บูม ทวีปอเมริกากลายเป็นโกโก้ครันทันที สำนักงานธรณีวิทยาแห่งชาติสหรัฐ ยืนยันว่าภูเขาไฟใต้อุทยานแห่งชาติ YellowStone มีโอกาสปะทุเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ซึ่งก็ว่ากันว่าโอกาสน้อยกว่าดาวเคราะห์สักดวงจะพุ่งชนโลกซะอีก อย่างไรก็ตามการระเบิดของความร้อนใต้พิภพเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยากในชีวิตมนุษย์ โดยเฉลี่ยแล้วจะเกิดขึ้นในทุกๆ สองถึงสามร้อย ปี แต่ผู้เชี่ยวชาญได้ทิ้งท้ายว่าไม่มีอะไรการันตีได้ว่าเหตุการณ์ลักษณะนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกค่ะ